สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาทำ เมนู ไก่กันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือ แหนมปีกไก่นะคะ เราจะทำแหนมปีกไก่กันนะคะ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะนะคะมีแค่ไม่กี่อย่างแต่ รับรองว่าทำออกมาแล้วอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะค่ะส่วนผสมวันนี้ก็จะมีปีกไก่นะคะเป็นปีกกลางไก่ค่ะ ข้าวนะคะในที่นี้เราจะใช้ข้าวสวยนะคะถ้าใครมีข้าวเหนียวก็ใช้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ได้นะคะ กระเทียมค่ะ เกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ อ่ะนี่นะคะส่วนผสมเราไม่กี่อย่างนะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะปีกไก่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะจะกรีดหรือไม่กรีดก็ได้นะคะได้เหมือนกันค่ะ ล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเลยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะกระเทียมลงไปค่ะ กระเทียม น้ำตาลค่ะ คือส่วนผสมทุกอย่างที่เรามีนะคะใส่ลงไปทุกอย่างเลยค่ะมีข้าวนะคะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวถ้ามันเป็นเหนียวเหนียวแน่นๆเกินไปเราก็เอาไปแช่น้ำนะคะ ค่ะจากนั้นเราก็มานวดค่ะนวดให้เขาเข้ากันนะคะ ปีกไก่นี่เราจะนวดนานกว่า ทำแหนมหรือว่าทำอย่างอื่นนะคะเพราะชิ้นเขาค่อนข้างหนาค่ะ เดี๋ยวเราจะนวดไปเรื่อยๆนะคะค่ะ จนกว่าเสร็จนะคะ พอ ครบสิบห้านาทีเราก็จะ พอนะคะเดี๋ยวเรามาหาภาชนะใส่นะคะ ถ้าเรามีภาชนะที่มีฝาปิดเราก็เอาใส่ภาชนะที่มีฝาปิดได้เลยนะคะหรือจะใส่ถุงมัดแน่นเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไก่เราใส่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ เรามีเป็นโหลแล้วก็ใส่เป็นในโหลนะคะ ค่ะ เราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ปิดฝาไว้ให้แน่นนะคะ เขียนวันที่ไว้เนาะว่าเราทำวันที่เท่าไหร่แล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ไว้ในโหลแบบนี้นะคะ ค่ะ หรือว่าใส่ในภาชนะอื่นก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ลงเวลาไว้ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ ลืมบอกไปเราตั้งไว้ใน อุณหภูมิห้องนะคะ ไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นหรือว่าเอาไปตากแดดใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ แหนมปีกไก่เราก็ได้เวลาที่จะเปิดกล่องไอ้กระปุกเราแล้วนะคะ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ก็สามวันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดู ค่ะ นี่นะคะ สีของ ปีกไก่แล้วก็จะสีซีดลงนะคะ เม็ดข้าวก็ เริ่มเปื่อยนะคะ ค่ะ คือพอได้ประมาณสามหรือสี่วัน คือเขาเริ่มเป็น เขาเป็นแล้วนี่ ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากแล้วก็ทิ้งไว้อีกหลายๆวันได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมากเราก็ เอาไปทอดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปทอดกันนะคะ ดูสีเขานะคะ นี่ค่ะ กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวเราจะมาทอดกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวลงทอดนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นจากเตาค่ะ จะเออจากกระทะนะคะ จะเตรียมจัดใส่จานให้เขาสะเด็ดน้ำมัน นิดนึงใส่กระชอนเราไว้นะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่จานแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ ค่ะปีกแหนมปีกไก่เราเราก็จะทานคู่กับหอม หอมแดงกระเทียมพริกสดนะคะ หรืออะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ